โรงเรียนบ้านหนองกล้า กลุ่มโรงเรียนหนองหาน 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 นำโดยนายไพบูลย์ พรหมแพง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา 2019 ส่งผลให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของสถานศึกษา งดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ตามมติ ศบค จังหวัดอุดรธานี และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ โดยนายประสิทธิ์ ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 แจ้งให้ทุกโรงเรียนได้ปรับกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน โดยให้นโยบายว่า อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เพื่อเป็นไปตามนโยบายดังกล่าว โรงเรียนบ้านหนองกล้า คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ร่วมประชุมและนำเสนอข้อคิดเห็นต่างๆ ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ที่ประชุมมีความคิดเห็นพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทั้ง 4 รูปแบบ ให้เหมาะสมกับระดับชั้นของผู้เรียน โดยการศึกษาพบว่า นักเรียนในระดับชั้นก่อนประถม ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีความพร้อมในการเรียนแบบออนแฮนด์ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 มีความพร้อมในการเรียนแบบออนแฮนด์ ออนไลน์ ออนแอร์ และออนดีมานด์ ผู้บริหารสถานศึกษาจึงมอบให้คณะครูศึกษาหลักสูตรสาระการเรียนรู้ เพื่อศึกษาและจัดทำใบความรู้ ใบงาน ให้เหมาะสมกับสภาพชั้นเรียน โดยการใช้การบริหารจัดการคือ รูปแบบ PDCA ดังนี้ 1. P หรือ Plan ครูสำรวจความพร้อมของนักเรียน สำรวจโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ตของนักเรียน รวมทั้งการจัดตารางเรียนให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบ รวมทั้งสร้างช่องทางในการติดต่อกับนักเรียนผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก หลังจากนั้นครูจัดทำใบงาน ใบความรู้ 2. D หรือ Do ครูสร้างช่องทางในการติดต่อกับนักเรียนประจำช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก หรือเมสเซนเจอร์ ติดต่อประสานงานหรือแจ้งข่าวสารให้กับนักเรียนและผู้ปกครองได้รับทราบ 3. C หรือ Check ขั้นการติดตามการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา มีการติดตาม สอบถามผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก หรือเมสเซนเจอร์ เกี่ยวกับประเด็นที่นักเรียนสงสัย คุณครูให้คำแนะนำเพิ่มเติม คุณครูตรวจใบงาน ตรวจใบกิจกรรมที่นักเรียนส่งมา ตรวจให้คะแนน พร้อมกับตรวจเช็คจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียน A หรือ Act ขั้นพัฒนาและปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนของคณะครู พบว่าในระดับก่อนประถม ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนสามารถเรียน on hand ได้ และในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 สามารถเรียน on hand on air ออนไลน์ และ on demand ได้ ทั้งนี้นักเรียนและผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดี